ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับนะกับพี่ซุนคนเดิมนะลูกวันนี้ครับพี่เอาในข้อสอบTPAT3ใน part ที่มีชื่อว่าความสนใจข่าวสารความรู้ด้านวิทยาศาสตร์นะครับมาทำให้ดูกัน ตัวข้อนี้ของเรานะครับเป็นเรื่องข่าวสารนะลุงนะจะบอกข่าวสารจริงก็ไม่เชิงครับมันคือความรู้ครับทั่วไปในโลกของวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเรานะครับรู้ไหมนะครับนะถ้าเกิดไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวนี้เรามาเล่าให้ฟังกันนะครับอ้าวข้อนี้ของเรานะครับมันถามว่า millennium นะลูกนะ millennium นะครับไม่ใช่เนียนนะฮะ millennium นะครับ prize ลูก problem เนี่ยครับคือข้อใดโอ้พี่ต้องแบบตั้งใจอ่านนะครับนะได้อ่านผิดอ่านถูกเนาะนะครับอ้าวอันดับแรกครับเผื่อเราไม่รู้นะครับโหงงมากเลยนะมันแปลว่าอะไรนะฮะลองตีความแต่ละคำไหมครับ อันแรกครับคำว่า millennium ลูก ก็เกี่ยวข้องกับคำว่า million million เนี่ยคือ1ล้านและเนื่องจากเป็นภาษาอังกฤษครับมันคงจะไม่ใช่1ล้านบาทโอเคไหมลูกมันต้องเป็น1ล้าน US ดอลลาร์นั่นเองนะครับ prize ครับผมครับตัวนี้ฮะแปลว่ารางวัลจริงไหมเงินรางวัลอะไรทำนองนั้นเนาะ problem ครับผมครับตัวนี้แปลว่าปัญหาได้ไหมลูกอะไรไม่ได้งงไหม1ล้านรางวัลปัญหา1ล้านปัญหารางวัลเอ๊ะต้องเป็นอะไรดีฮะต้องเป็นรางวัลได้ไหมครับจำนวน1ล้าน US ดอลลาร์ได้ไหมลูกที่จากการแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้เราแปลมานะครับนะแปลมาง่ายๆเนาะเดี๋ยวเขียนนะครับว่าโอเคอ่านไปอ่านมานะฮะมันน่าจะพอแปลได้ว่า เป็นรางวัลใช่ไหมครับโอเคแล้วกันเนาะเป็นปัญหาได้ไหมลูก ปัญหานะฮะที่เรียกว่าเราแก้ได้นะครับจะเป็นไงฮะ ที่ครับ จะแจกไหมฮะเขียนว่าแจกเลยนะฮะ เงินนะฮะ รางวัลลูก อันนี้ โอเคว่าเป็น 1M ได้ไหมฮะ 1M เนาะแล้วก็ดอลลาร์ได้ไหมฮะแบบนี้ลูก1M ดอลลาร์ ได้ไหมครับ เราก็สนใจครับว่าตอนนี้มันคือปัญหาอะไรที่แบบมันจะต้องแจกเงินเราใช่ไหมฮะก็ลองดูใน choice กันครับข้อหนึ่งเนาะบอกว่าเป็นปัญหาคณิตศาสตร์หรือมี7ข้อนะฮะถูกบัญญัตินะฮะโดยสถาบันเคลข้อ2ครับเป็นทฤษฎีนะเป็นชื่อทฤษฎีนะลูกนะในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับข้อมูล ข้อ3ครับเป็นชื่อปัญหาคณิตศาสตร์ทั้งหมดเลยที่ถูกแก้มานะหมายความในอดีตนะครับถึงปัจจุบันนะฮะมีปัญหากี่หมื่นกี่พันกี่ล้านข้อไม่รู้แหละแก้หมดเลยนะครับเราเลือกเป็น Millennium Prize Problem หรือเปล่า ข้อที่4ครับเป็นชื่อโครงการสำรวจอวกาศของ NASA นะฮะโอเคไหมฮะตั้งโครงการมาใครแก้ได้แจก1ล้านอะไรทำนองนี้สมมติและสุดท้ายครับเป็นชื่อโรคทางจิตชนิดหนึ่งนะฮะโรคชอบแจกตังค์มั้งฮะโอเคไหมครับโห โรคชอบแจกตังค์ดีมากเลยนะโอเคครับพี่จะอยู่ใกล้ๆเขาเนาะนะฮะอ้าวยังไงครับพวกครับอันนี้ลูก ก็มีอันนี้แหละเราก็ลองแปลมาเรียบร้อยมันคือเรื่องปัญหาใช่ไหมล่ะที่ว่าเราไปแก้ได้นะครับเราต้องเป็นไงได้รับเงินรางวัลใช่ไหมครับ1ล้าน US ดอลลาร์เนาะดูคิดมันเหมาะข้อไหนมากที่สุดลูกข้อไหนดูมี detail ฮะดูมีรายละเอียดที่แบบ น่าจะใช่ที่สุดต้องตอบข้อ ข้อ1นะครับได้ไหมครับตัวนี้ลูก ทำไมเป็นข้อที่1อ่ะขอไล่ฟังก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วครับไอ้คำว่า Millennium Prize Problem เนี่ยลูกมันคือปัญหาครับคณิตศาสตร์นะครับ ทั้งหมด 7 ข้อ ถูกจัดตั้งถูกกำหนดโดยสถาบันทางคณิตศาสตร์เมืองเครโอเคไหมของเครนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเราจะบอกว่าตั้งแต่อดีตนะครับ ถึงปัจจุบันลูกไอ้7ข้อนะครับ ถูกแก้ไปได้เนี่ยแค่ข้อเดียวเท่านั้นโอเคไหมครับเหลืออีก 6 ข้อนะครับ ที่ยังไม่มีใครแก้ได้ คือมันก็มีคนบอกว่าแก้ได้แก้ได้แต่มันยังแบบ ยังพิสูจไม่สำเร็จยังไม่เป็นที่ยอมรับอะใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นครับเหลือโอกาสให้เรานะฮะอีก 6 ข้อครับใครนะฮะที่อยากเรียนนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์นะคณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ลูกไปเรียนมาให้เก่งนะครับแล้วก็ไปแก้ซะ6ข้อโอเคไหมฮะเอาจริงไม่ต้อง6ข้อหรอกหนูแก้ได้สักข้อหนึ่งลูก ล้าน US ดอลลาร์เนี่ยก็เลยเป็นเงินที่นะใช่ไหมครับอ่ะข้อนี้ของเรานะครับก็เลยต้องตอบข้อที่1เนาะเป็นความรู้ทั่วไปแล้วกันนะครับฝากเอาไปทบทวนหน่อยเดี๋ยววันข้อสอบจริง ๆ ขึ้นมา เราจะได้ไม่เขินไม่เขินเนาะครับจะได้ทำได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ